สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ วิดีโอนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Intel NUC รุ่นใหม่ครับที่เจ๋งมากๆเลย รุ่นหนึ่งในท้องตลาดตอนนี้ครับ กับ Intel NUC สเปคเป็น Core ไอ เจ็ด สิบสองหกศูนย์ พี นะครับ สเปคเรียกว่าล่าสุดมากๆครับ อัดแน่นพลังแรงจาก ซี พี ยู ที่เป็น Hybrid ซี พี ยู นะครับ แต่เล็กจิ๋วประหยัดพื้นที่ในการจัดวางสุดๆครับไม่ว่าจะเอาไปซ่อนหลังจอ ไม่ว่าจะวางบนโต๊ะก็ทำได้ดีเลยล่ะ ที่สำคัญที่สุดนะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่ต้องการเล่นเกมหนักๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงบันเทิงทำงานตัดต่อบ้างนะครับ ทำงานวิดีโอบ้าง ทำงานภาพบ้าง ตัวนี้พอใช้ได้เลยกับความละเอียดที่เป็นพวกตัดต่อในระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ รองรับแรมแบบ ดี ดี อาร์ สี่ ได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ครับ ใส่ เอส เอส ดี ได้ สาม ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี PCIe Gen โฟร์ นะครับ มาในรูปแบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับ หรือจะเป็นตัว PCIe นะครับ ที่เป็น Gen สาม นะครับ สองสองสี่สอง นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะใส่ในรูปแบบที่เป็นในฝั่งของ Wi-Fi card ก็ได้ หรือจะแปลงใส่เป็นตัว เอ็ม ดอท ทู ก็ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ก็จะมีรองรับ เอส เอส ดี แบบ SATA หรือ Hard Disk ก็ได้เช่นกันนะ ตัว RAM นะครับ เขาจะไม่มีมาให้นะ ตัว เอส เอส ดี จะไม่มีมาให้ มีแค่ช่องเสียบนะครับ และ Windows ก็ไม่มีมาให้เช่นกันนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็นตัวคิดนะครับ มันจะไม่มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้ ก็ขาดกับตัว เอส เอส ดี กับ RAM นี่แหละ หามาใส่เองนะครับ พอเชื่อมต่อครับ ถือว่าทีเด็ดเลย มี ยู เอส บี นะครับ มาให้เยอะทีเดียวเชียว สำหรับ ยู เอส บี สอง มีมาให้ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง มีมาให้ สาม พอร์ตครับ Thunderbolt นะครับ สอง พอร์ต รองรับตัว DisplayPort ด้วยนะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มาให้อีก สอง พอร์ต ในเรื่องของพอร์ตนี่บอกได้เลยว่าจุกๆครับ รองรับกับจอทั้งในรูปแบบจอทำงานหรือจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ก็ได้เช่นกันนะครับเชื่อมต่อกันได้แบบชิลๆเลย และด้วยความที่มี Thunderbolt สี่ เนี่ยนะครับ ทำให้ตัวพอร์ตรองรับกับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สบาย หายห่วงสุดๆครับ ต่อเมาส์ ต่ออุปกรณ์เสริม ต่อคีย์บอร์ด ต่อจอได้หมดครับ ส่วนในฝั่งของประสิทธิภาพเองเขาก็ไม่เบานะครับ มาพร้อมพลังแรงจาก Core ไอ เจ็ด Hybrid ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นตัดต่อเล่นเกมเบาๆ หายห่วงครับ ยกตัวอย่างเกม Valorant คือเล่นสบายมากๆ ส่วนด้านการดูหนังนะครับแบบ สี่ เค ก็ถือว่าสบายครับ ถือว่าเป็นคอมจิ๋วที่น่าสนใจมากเลยครับ ในท้องตลาดณตอนนี้นะ กับสเปคที่แลกกลับมานะครับ ก็ต้องยอมรับนิดหนึ่งราคาอาจจะมีสูงหน่อยนะครับ เมื่อใส่แรมใส่ เอส เอส ดี ไปราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยแหละนะ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวจิ๋วๆในขนาดเล็กๆ แรงๆ นี่คือคำตอบที่ดีเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดจัดหากันได้ที่ Advice นะครับ ราคาดีจัดส่งไวแน่นอนมีส่วนลดในออนไลน์อีกด้วยนะครับ ลองดูกันนะ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจกับเจ้า NUC Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง Hybrid ซี พี ยู ตัวนี้ครับ